สวัสดีครับผมอยู่กับ บิ๊กบอส modify เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเห็นผมถือไดร์เป่าผมมานะครับผม ก็คือผมจะพามาติดสติกเกอร์นะครับผม น้องโลมานะครับ พามาติดสติกเกอร์น้องโลมากันนะครับผมสติกเกอร์ก็คือ เนี่ยนะครับผม ก็คือเขาไม่ได้ติดมาให้นะครับ พวกนี้เห็นไหมพวกลายต่างๆเขาไม่ได้ติดมาให้นะครับเราต้องมาติดเอง นะครับผมคราวนี้ก็จอดจนฝุ่นขึ้นหมดแล้วนะครับผม นี่นะครับผม อุปกรณ์นะครับผมจะมีเลยหลักๆก็คือเนี่ยสิ่งที่ต้องมีนะครับผมก็คือ สติกเกอร์เลยหลักต้องมีนะครับผม มีน้ำนะครับผมตัวนี้เป็นน้ำสไลด์นะครับผมใช้เป็นน้ำสไลด์แล้วก็ มีไดร์เป่าผมนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่าง นี่นะครับเป็น โทรศัพท์ผมจะมาเปิดดูแบบนะครับผม อ่ะนะครับผมเดี๋ยวมาติดเลยนะครับผม นี่นะครับผม แบบของผมก็จะเป็นแดดตัวนี้นะ เปิดแสงขึ้นสุดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปติดสติกเกอร์กันเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม นะครับผมเป็นคำนี้นะ ก็ผมจะเอาน้ำนะครับผมล้างก่อน มันจะมีแต่คราบฝุ่นหน่อยนะครับผม เดี๋ยวก็ไปล้างทั้งคัน นะครับผมหลังจากติดสติกเกอร์เสร็จ นะครับผม แล้วก็แกะคำว่าแกะสติกเกอร์ออกนะครับผมแกะสติกเกอร์ออก นะครับ แกะออกนะครับผมแล้วก็ จุ่มกับน้ำตัวนี้นะครับผมแบบนี้ จุ่มไปเลย แล้วก็ เล็งระยะติดจะติดดีๆนะครับผม นะครับผมแล้วก็มาติดตรงด้านหน้านะครับ นะครับผมหลังจาก เสร็จในเรื่องของด้านหน้ากากนะครับผมเดี๋ยวจะไปด้านหลังต่อนะครับ นะครับผมงานสติกเกอร์ก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้ค่อยตัดเว้าเอานะครับผม เนี่ยนะครับผม สติ๊กเกอร์กับชุดสีเทียมนะครับผม ติดก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็พอดูได้นะครับ เพราะว่ามันก็ของเทียมเนาะ นี่นะครับผมประมาณนี้ นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาติดสติ๊กเกอร์นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะติดเองนะครับผมแต่ว่ามันต้องเคลียร์ชิ้นงานดีๆนะครับผมตัวนี้มันยังมีคราบดินอยู่นะครับผมมันทำยากนะครับผม นะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม